เปิดกัญชาเสรีละ รู้จักผลิตภัณฑ์ รู้จักสารสำคัญที่อยู่ในกัญชา 2 ตัวนิดนึง THC กับตัว CBD มีข้อดีมีข้อเสียยังไง เราจะเลือกเอาไปใช้ THC CBD มันอยู่ตรงไหนเยอะ เราเอาไปใช้จะส่งผลเสียในระยะยาวยังไง ผลดีมันมียังไง คลิปนี้ขอสั้นๆ ไปดูกันครับ สวัสดีครับเภสัชประจำบ้านเพราะเราอยากทำให้คุณดูแลสุขภาพได้ดีกว่าเดิม หัวข้อในวันนี้ที่เราจะมาคุยกัน ในเรื่องเกี่ยวกับกัญชาเปิดวงเล็บกัญชงนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมีการเปิดเสรีของกัญชาขึ้นมาทำให้ทุกบ้านเนี่ยมีโอกาสที่จะมีต้นกัญชา มีผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าได้ว่าเป็นพืชยาชนิดหนึ่ง อยู่ในบ้านแล้วเราก็อาจจะมีการใช้ได้ถูกวิธีรวมไปถึงการใช้ผิดวิธีได้ ดังนั้นในคลิปนี้เราจะมาเล่าให้ฟังถึงว่าไอ้ข้อดีที่มันเป็น good thing ของมันกับข้อเสียที่มันเป็น bad thing ของมันเนี่ยมันคืออะไร แล้วการใช้ในระยะยาว bad thing มันจะโชว์อะไรออกมาใน bad thing อ่ะมันจะมีปัญหาอะไรอยู่บ้าง อาจจะสงสัยว่าอ้าวก็มันมี good thing ครับ good thing เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรักษา มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ THC หรือ CBD ที่เราเริ่มวิจัยออกมาแล้วว่ามันดีครับ แต่คำว่ายามันก็มีข้อเสียดังนั้น การที่จะเลือกใช้ยังไงในมุมของการแพทย์เนี่ยขอให้โฟกัสกับคำแนะนำเป็นหลัก ก่อนจะดีกว่าแล้วประเมินเอาไว้ด้วยว่าเฮ้ยมันมีข้อเสียที่มันแอบซ่อนอยู่ เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นพืชยาใช้ให้พอดีก็เป็นคุณใช้มากก็เป็นโทษรู้โทษของมันหรือยังก่อนที่เราจะไปใช้ ถูกไหม คลิปนี้ เราจะมาเล่าให้ฟังในหัวข้อแรกก่อนคือเรื่องของตัว THC และตัว CBD CBD คืออะไร CBD คือตัว cannabidiol ส่วนตัว THC ก็ tetrahydrocannabinol CBD ส่วนใหญ่เราจะเจออยู่ในพืชของกลุ่มกัญชงนะครับ ในกัญชาเราจะเจอในอวัยวะส่วนอื่นๆของเขา นะครับไม่ว่าจะเป็นใบรากอะไรอย่างนี้แต่ว่าในส่วนช่อดอกเราจะเจอ THC ค่อนข้างเยอะในช่อดอก CBD Cannabidiol เอาไว้ใช้มีประโยชน์อะไรส่วนใหญ่เราจะพูดถึงประโยชน์ชัดๆของมันประมาณ 3-4 อย่าง 1 คือเอาไว้ใช้ในการต้านอนุมูลอิสระได้เอาไว้ใช้ในสายบำรุงร่างกายได้ 2 คือบางทีเราเอาไว้ใช้ในการดูแลรักษามะเร็ง นะครับอาการชักเกร็ง นะครับกล้ามเนื้อกระตุกชักเกร็งแล้วก็เป็นการลดการอักเสบเพราะตัวมันต้านอนุมูลอิสระได้ก็สามารถ ลดอาการอักเสบได้ในส่วนหนึ่ง แต่ว่าบทตอนที่เรากำลังจะเลือกใช้น้ำมันเปิดวงเล็บน้ำมันกัญชาเนี่ย เวลาที่เราดูเนี่ยเราต้องดูส่วนผสมของตัว CBD และ THC ของมันด้วยว่ามี CBD เยอะมันก็จะออกฤทธิ์อย่างที่แจ้งก็คือลดอาการอักเสบได้ดีหน่อยอาจจะดูแลเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งได้ส่วนหนึ่งนะครับอาจจะดูแลเรื่องเกี่ยวกับการชักเกร็งหรือการต้านอาการอักเสบได้นี่คือโฟกัสในเรื่องของ CBD นะครับสารตัวหนึ่งของมันโอ้ตัดตรงนี้ก่อนนะ เราก็จะรู้สึกว่าโอ้ CBD โอ้ฟังแล้วมันดีนี่ไงเขาถึงได้ให้ปลูกกัญชาเอาไว้ที่บ้านเพราะว่าปลูกแล้วนี่เห็นไหมประโยชน์มันเต็มไปหมด นี่คือประโยชน์ส่วนหนึ่งของฝั่ง CBD นะครับเดี๋ยวพอไปฟังฝั่งของ THC เราก็จะรู้สึกเฮ้ยมันยิ่งมีประโยชน์มันต้องมีติดบ้านเอาไว้สิอ่ะ ทีนี้ไปดูหัวข้อที่2ก่อนคือในเรื่องของตัว THC สำหรับตัว THC นะครับประโยชน์ที่เรานำมาใช้จากสารตัว THC มันออกฤทธิ์เกี่ยวกับลักษณะของจิตประสาท ได้ค่อนข้างเยอะมันออกฤทธิ์ทำให้เราเกิดความรู้สึกผ่อนคลายยิ้ม ได้อ่ะ เพราะนั้นเราจะเอามาใช้ในเรื่องของการนอนหลับนะครับ สงบระงับจากอาการจิตเภทบางประเภทนะครับแล้วก็บางส่วนเอาไว้ใช้ในการรักษาการคลื่นไส้นะครับเพราะมันเกี่ยวกับระบบประสาทเรื่องของ nerve ต่างๆนี่ก็คือประโยชน์ในเรื่องข้อดีของในมุมของ THC ส่วนไอ้เรื่องเป็นยาปฏิชีวนะอะไรต่างๆอันนี้ยังข้อมูลอาจจะยังน้อยอยู่ส่วนใหญ่อะมันทำให้ไฮอะ THC ทำให้เหมือนแบบมึนเคลิ้มยิ้มอารมณ์ดีแต่นี่มันเป็นแค่ช่วงระยะสั้นนะครับในการใช้ระยะยาวที่มีการใช้ THC เยอะๆเนี่ยยังไงก็ส่งผลกับเกี่ยวกับระบบประสาทต่างๆการทำให้สมองพัฒนาแย่ลง IQ ต่ำลงต่างๆซึ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันต่างหากอีกทีหนึ่ง ตอนนี้คนไข้ทราบแล้วว่ามันมีตัว CBD มีตัว THC เราจะเอามันมารวมกันครับแล้วเราจะพูดคำว่าน้ำมันกัญชา น้ำมันกัญชาเนี่ยโดยทั่วไปแล้วในการรักษาของแพทย์เนี่ยเขาก็จะมีบอกว่ามันมีอัตราส่วนอยู่เท่าไหร่แล้วมันจะให้ผลยังไงนะครับถ้าเกิดสมมติว่ามี THC อยู่เยอะมันก็จะเกิดอาการมึนเมาเคลิ้มได้ง่ายส่วนใหญ่น้ำจะออกมาเป็นโทนสีดำๆเป็นยางเหนียวๆก็จะมี THC อยู่เยอะโน้ตนิดนึงนะ THC ถ้าเกิดมีความเข้มข้นเกิน 0.2% ยังเรียกว่าเป็นหมวดของยาและครอบครองไม่ได้ยังผิดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมี THC ข้นๆก็โดนนะอ่ะ น้ำมันกัญชาก็ต้องไปดูว่ามันมีอัตราส่วนระหว่าง CBD กับ THC เท่าไหร่แล้วเราใช้เพื่อหวังผลแบบไหนประเด็นตรงนี้มันจะอยู่ที่การที่ใช้เพื่อการดูแลคนไข้โดยมือของแพทย์มันแตกต่างกับการที่เราเด็ดใบแล้วเอาไปต้มใส่ไก่ มันแตกต่างจากการที่เราเอาช่อดอกและสับแล้วให้บาวใส่ลงไปในอาหารแล้วให้คนไข้กินหรือให้ลูกค้ากินเพราะฉะนั้นการใช้ผลิตภัณฑ์จากกัญชา ต้องมีความระมัดระวังมากเป็นพิเศษ เพราะมันมีข้อเสียในระยะยาวเช่นเดียวกัน ข้อดีมันมีในหมวดของยา สกัดออกมาเป็นน้ำมัน THC สกัดออกมาเป็นน้ำมัน CBD เฮ้ยมันใช้ได้นะครับ แต่เวลาใช้กับคนไข้จริง มันมีความอันตรายที่เรากำลังจะไปพูดถึงในหัวข้อต่อไป ส่วนใหญ่กัญชาเราจะมีปัญหากับตัว THC เป็นหลัก อันแรกสุดเลยคือ คนไข้ที่มีปัญหาตับปัญหาไต อันนี้ต้องระวังในการใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้นะครับ 2 คือคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์นะครับ ห้ามใช้ผลิตภัณฑ์ที่มาจากสายกัญชา และคนที่จะใช้ THC เราทราบอยู่แล้วว่ามันส่งผลเกี่ยวกับระบบประสาทค่อนข้างเยอะ ดังนั้นถ้าเกิดคนไข้มีภาวะที่เป็นจิตเภทอยู่ไม่ว่าจะเป็นวิตกกังวล อารมณ์แปรปรวน หรือว่ามีบุคลิกที่ผิดปกติไป อันเนี้ยเวลาที่เราจะใช้ยาที่มันมีส่วนผสมของ THC เราต้องระวังนะครับ ออกฤทธิ์กับประสาท ให้ระวังเรื่องโรคเกี่ยวกับทางด้านจิตเภท คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์และคนไข้ที่มีภาวะตับไตในการขจัดยา หรือขจัดสารในตัว THC ออกจากร่างกายได้ไม่เต็มที่ นี่คือดอกแรกก่อนนะครับ ในส่วนที่ 2 ในเรื่องเกี่ยวกับเด็ก การที่ มี paper ออกมาในเรื่องเกี่ยวกับการใช้ THC ในเด็กอาจจะทำให้การเจริญเติบโตของสมองของเด็กลดลงนะครับ สมองในส่วนที่เป็นฮิปโปแคมปัสนะครับซึ่งเกี่ยวกับพวกความจำสติปัญญาต่างๆเนี่ยคนไข้ก็จะมีสมองส่วนนี้ที่เล็กลง แล้วก็มี IQ ที่ลดลงด้วยนะ ซึ่งเอาไว้จริงๆมันก็เรื่องของแอลกอฮอล์ก็ส่งผลในเรื่องแบบนี้เหมือนกันนะครับทำให้สมองมันมีปัญหา ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการที่เราจะเลือกใช้กัญชาประโยชน์ของมันมีทั้งในมุมของ CBD และทั้งในมุมของตัว THC แต่ถ้าเกิดเราจะเลือกใช้แล้วตั้งเป้าว่ามันเป็นยาจริงๆ ก็ควรจะอยู่ในการดูแลของแพทย์ในโรงพยาบาล หรือเภสัชที่ผ่านการ train มาจริงๆ จังๆ เพราะมัน sensitive มาก ส่วนในเรื่องของการที่เรามีผลิตภัณฑ์แล้ว ตัวใบยังพอคุยกันได้นะครับ แต่ตัวดอกเป็นส่วนที่มี THC เป็นส่วนผสมค่อนข้างเยอะ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้เลี่ยงเลี่ยงได้ก็เลี่ยง ไม่งั้นในระยะยาวคนไข้จะมีอะไรเมื่อกี้เราเพิ่งพูดข้อเสียของมันไป สมองส่วนฮิปโปแคมปัสแย่ลง เดินเดินไฮไฮอยู่ข้างนอกเมาเมามึนมึนยิ้มยิ้ม การควบคุม ยานพาหนะก็ลดลง สภาพความจำก็ลดลง มีกลิ่นตัวที่ติดตัวค่อนข้างแรง ดังนั้นณเวลาตอนนี้เนื่องจากว่ามันเปิดให้ใช้ เสรี เปิดให้ปลูกได้ แต่ว่ากฎหมายยังออกมาตามรองรับได้ไม่ทันเนี่ย ก็ถ้าเกิดจะใช้ประโยชน์จากมัน ก็แนะนำว่าขอให้พยายามดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับ ในโซนยุโรปมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการใช้สารในกลุ่มของแคนนาบินอยด์แบบเนี้ย และ overdose อยู่ค่อนข้างเยอะ เลี่ยงได้เลี่ยง เรามีวิธีการดูแลตัวเองและบำรุงร่างกายด้วยวิธีอื่นที่นอกเหนือจากสารในกลุ่มแคนนาบินอยด์อยู่เยอะ ไม่ว่าจะเป็นการกินวิตามิน การบำรุงด้วยโปรตีน กิน วิตามิน B สังกะสี ออกกำลังกายเวย์โปรตีนของพวกนี้ยังดูโอเคกว่าถ้าเกิดคุณอักเสบคุณก็กินยาลดอาการอักเสบโอ้เราเป็นโรคกระเพาะกินยาแก้อักเสบ NSAID ไม่ค่อยได้ปวดกระเพาะนั่นคือพี่ก็ต้องไปตามรักษากระเพาะก็พี่กระเพาะไม่ดีเพราะว่าพี่มีปัญหาจุดๆๆค่อยๆแก้ทีละ step จะปลอดภัยมากกว่าการที่เราเลือกหาสารใหม่ๆยัดเข้าตัวไปแล้วเราก็คิดว่าแบบเอ้ยมันดีมันปลอดภัย ยาที่เราใช้หรือสารที่เราไปใช้ยังไงมันก็มีส่วนผสมของตัว CBD และ THC ผสมเข้าด้วยกันนะครับเลือกใช้ให้เป็นประโยชน์ด้วยความเป็นห่วงใยเพราะว่าพอเราเห็นข่าวในเรื่องเกี่ยวกับกัญชาเสรีเราก็เป็นห่วงคนไข้ห่วงพี่ๆน้องๆของเราว่าแบบเฮ้ย มันอันตรายนะอย่าเลือกใช้กันแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวคุณหมอในโรงพยาบาลหรือว่าจิตแพทย์จะปวดหัวกันซะเปล่าๆนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขออนุญาตฝากไว้ประมาณนี้ถ้ามีข้อสงสัยข้อแนะนำหรือคอมเมนต์ใดๆก็สามารถฝากเอาไว้ด้านล่าง จะพยายามเข้ามาตอบในทุกๆคำถามให้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับ